สวัสดีจ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้กะอากาศตอนเช้ากะอากาศดีเนาะจ้า มาอัปเดตไก่ฟ้าคอแหวนเนาะจ้า น้องชายเพิ่นซื้อมาให้เลี้ยงเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้วิธีเลี้ยงปานใดเด้อจ้า น้องชายเพิ่นซื้อข้าวเปลือกมาให้นำ ก็ให้กินข้าวเปลือกแล้วเฮาก็ให้ข้าวปลายนำแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ได้มาสามโตเด้อพี่น้อง โตแม่ก็สิขังไว้ก่อน เพราะว่าได้โตผู้มาสองโตเนาะจ้ะ โตผู้เพิ่นก็สิคุมเชิงโตแม่ เฮาก็เลยเอาโตแม่ขังแยกเนาะจ้ะ โตผู้ก็จิกหัวโตแม่จนว่าขนหลุดเบิดจ้ะ ก็เลยต้องแยกขังเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มกินข้าวกินหยังโอเคแล้วจ้ะ มาเก็บคอกเพิ่นจ้ะ ตอนแรกเอาไก่ตีใส่ไว้ในคอกนี่เนาะจ้ะ เอาไก่ตีแยกออก แล้วก็เอาไก่คอแหวนมาลงแทนเนาะจ้ะ อีกโตหนึ่งเพิ่นก็สิย้านๆ เฮาอยู่ แต่ว่าโตนี้เพิ่นก็คุ้นอยู่จ้ะ เสียงฮ้องเพิ่นก็แจ๊กแจ๊กว่าซั่น เสียงฮ้องเพิ่นก็ตลกอยู่เด้อจ้ะ ไก่ฟ้าคอแหวน ก็งามอยู่พี่น้อง เป็นตาฮักอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใดมีวิธีการเลี้ยงหรือว่าให้เพิ่นกินหยังหยังซี้ก็แนะนำมาได้เด้อจ้า ของผานกเค้าบ้านเฮาก็ใหม่สำหรับไก่ฟ้าคอแหวนเนาะจ้า อาจสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งหลายอย่างเด้อจ้า ปนเปกันไป เทิงหน่อไม้เนาะ เทิงไก่ เทิงหมูเนาะจ้า อันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตของผานกเค้าบ้านเฮาเนาะ ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะจ้า ว่าผานกเค้าบ้านเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้นะ เลี้ยงอิหยังแหน่ อันมีอันใดงามๆ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนำจ้า เพิ่นก็สดชื่นแล้วล่ะจ้ะ ตอนแรกได้มาใหม่ๆ เฮาก็ย้านเพิ่นตายจั่งซี้นะ ว่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ย้านเพิ่นย้านอยู่เนาะ ทันได้คุ้นชินกับสถานที่ แต่กี้คอกไก่เพิ่นก็แอ้จ้ะ ส่ำหน้าเอิกเฮานี่ล่ะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็เฮ็ดคอกใหม่เบิดเลยเนาะจ้ะ ก็เริ่มโล่งขึ้น ไก่ก็สุขภาพดีขึ้น ตอนแรกขนโลนเบิดพี่น้อง ก็ตายไปหลายเนาะ เป็นคอเงี่ยงคอพับ เป็นง่อยขา ขากอมขางอเบิด แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ดีขึ้นหลายแล้วจ้ะ ก็ถ่ายให้เบิ่งสำหรับผู้เพิ่นมักไก่ฟ้าคอแหวนอิหยังซี้นะจ้า ก็มาอัปเดตว่าผานกเค้าบ้านเฮาก็ได้เลี้ยงนำเพิ่นอยู่เนาะจ้า งามอยู่พี่น้อง น้องชายเพิ่นมักเนาะจ้า แล้วหมู่เพิ่นไปเกาหลี แล้วเพิ่นบ่มีเวลาดูแล เพิ่นก็ขายให้น้องชายแบบว่าถูกๆ แบบว่าเป็นหมู่กัน ราคามิตรภาพจั่งซี้เนาะจ้า ก็ให้มาฝากมาดูแล ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเบิ่งให้น้องชายอย่างดีนั่นล่ะจ้า จ้า คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า